3:28 a.m. 3 hours later.
ขอวีเช็คกันก่อนสักนิดหน่อยเสาไฟ เรื่องราวเลวร้ายห่วยแตกและคนเหี้ยๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต บอกมาเลยว่าวันนี้ไม่มีมึงชีวิตกู happy สุดๆไปเลยว่า และหากจะตายก็ตาย เจ็บอีกทีจะ
ฟังเท่าไหร่
เป็นเหตุการณ์ที่ ผมเคยเจอภาพนี้แต่ ในทีวี ตอนที่เกิด โควิดตอนที่เกิดสึนามิ แล้วผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าผมจะ มาเจอ มาเห็นมันกับตา ในม็อบ เห็นคนส่งข้าวส่งน้ำเห็นผู้ชายดูแลผู้หญิงเห็นผู้ใหญ่ดูแลเด็กเห็นทุกคนปกป้องกัน ในวันที่เรา ไร้ความหวังที่สุด สิ่งที่อยากจะบอกทุกคนในวันนี้ผ่านเพลงนี้ก็คือ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ หมดหวังกับประเทศนี้หมดหวังกับการเมืองบ้านเราจะบอกว่า หัวใจที่มี เวลา
นกน้อยๆบินบน ชีวิต คน เดียว ไม่เลี้ยวไหลที่ เหมือนมันต้องอยู่เดียวดาย จะไม่ยอม
ช่วยกันนะครับ
หัวใจของเราเสรี
และขอเสียงกับชีวินคณะขวัญใจ เสาไฟให้ชูสองมือขึ้นมาสูง สองมือสองมือเตรียมตัวเตรียม one two three four
พี่เดินมาทันทีพี่เห็นหนูยิ้มก็ยิ้มหนูเฉยผู้สูงอยู่หน้าตาดีแต่จะไม่ดีก็ได้นะจะกินไม่นอนจะกินไปนั่งจะกินไปบ้างก็น่าสงสารไม่เอาเพลงพี่ไม่เอาเพลงห้าไม่เอาเพลงฟ้าแค่วันไปเลย
มีจริงฝากฝันโอ้ที่เธออยู่ โอ้ที่เธออยู่ หากมีจริงบนนั้นให้เธอช่วยบอกฉัน ให้ได้ดู โอ้ให้ได้ดู ในแต่ละจังหวัด เรามีโอกาสได้เห็น กลุ่มเด็กผู้หญิง กระโดดโลดเต้นกันในเพลงแดงกับเขียว
แล้วเจอกันอีกพวกเราไททศมิตรสวัสดีครับ
จบแล้วกับงานคอนเสิร์ตกูฟังเพลงไทยนะครับ โคตรมันเลย หมดแรง นะครับ ไททศมิตรเอาทั้งเสียงและก็ทั้ง แรงที่ต้องเดิน ไปหมดแล้ว ลืมสุดท้ายครับ ได้ของ จากไททศมิตรมา ไม่รู้ว่าได้อะไรเดี๋ยวกลับบ้านไปเปิดดูกันครับ จบแล้วครับกับงานกูฟังเพลงไทยของวงไททศมิตรนะครับ ด้วยอายุด้วยสังขารอยากจะลงไปยืนนะครับแต่ก็อยู่ในโซนนั่งเนาะนะครับด้วยอายุที่แก่แล้ว นะครับ ขอบคุณเสื้อสวยๆที่ใส่มาในวันนี้นะครับจาก IG ยิ้มสยามนะครับร้านนี้นะครับของดีทั้งนั้นนะครับไปชมกันได้ไปโดนกันได้เลย นะครับเดี๋ยวทิ้ง IG ไว้ข้างล่างนะครับเดี๋ยวทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ข้างล่าง นะครับสนุกมากนะครับในวันนี้ก็เดี๋ยวเดินทางกลับสระแก้วต่อเลยแล้วก็เดี๋ยว EP หน้านะครับจะไปดูคอนไหนนะครับ เร็วๆนี้แน่นอนนะครับมีคอนเพิ่มอีกแล้วนะครับ บ๊ายบายแล้วเจอกันครับใน EP หน้าบ๊ายบาย